ดาใจดีเก่งทุกงานเลยลูกค้าปลื้มมือทุกคนเข้ามา เมื่อมา ไม่ถูกจำที่ราชปรอดก็ตรงแอร์พอตะลึงขับลอง สิตาเจ๋งจริงใจดีปริมาณเยอะแค่พออิ่มไม่ต้องห่วง กินคือปลาและทุก
สวัสดีครับ พบกับรายการ Marketing Idea รายการเท่ๆสำหรับคนความคิดเฟี้ยวๆกับผมออูคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญสุดน่ารักใจดีสุดๆ ที่ทีมงานรักลูกค้าปลื้มสุดๆเลยนะครับ คือเจ๊ดาร้านอาหารตามสั่ง มาดูว่าหลักการบริหารแบบใจดีอารมณ์ดีแบบแกสามารถเพิ่มยอดขายได้อย่างไร และที่สำคัญทำให้ทีมงานมีความสุขเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผม
อาหารอร่อย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะนี่คือเจดานะคะอยู่ร้านอาหารเจดาตามสั่งค่ะเป็นเจ้าของร้านค่ะอยู่แถวแอร์พอร์ตลิงก์ราชปรารภค่ะประตูน้ำจ้า ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคะแต่น้อยกว่ารอบที่แล้วนิดนึง อ๋อรักจริงเปล่าก็ไม่รู้นะอันเนี้ย <laughs> คือแบบรักจริงหรือเปล่าไม่รู้เราก็ดูแลกันไปนะคะรู้จักแบบอกเขาอกเราแล้วก็ดูแลกันไปอย่างลูกน้องไม่สบายก็บอกว่ากินยาด้วยนะอะไรด้วยนะแต่ต้องมาทำงานนะจ๊ะห้ามหยุด
เจ๊ดาก็ใจดีค่ะทำงานกับแกหนูอยู่มา5-6 ปีแล้วช่วยเหลือลูกน้องทุกอย่างแล้วก็โอเคเข้าใจลูกน้องรักลูกน้อง อยากกินอะไรเจ๊ก็ซื้อมาให้ค่ะ
อ๋อน้องทะเลาะกันเหรอก็คือเคลียร์ไงคะคือก็ให้เขาปรับความเข้าใจกันอย่างที่เราก็ทำได้แค่นั้นเนอะเอาจริงๆแล้วเขาจะเข้าใจกันไม่เข้าใจกันนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เราก็ต้องทำให้เขาดีกันให้ดีที่สุดอ่ะก็ต้องทำให้เขารักกันให้มากที่สุดอ่ะจ้ะเช่นก็พาเขาไปเที่ยวด้วยกันแบ่งเวลาให้เขานั่งกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ให้มีความสุขให้ลูกน้องมีความสุขในการทำงานใช่ไหมก็ไม่มีอะไรมากหรอกให้เขารักในอาชีพของเขาแค่นั้นน่ะเหนื่อยมากนะอยู่ที่นี่เหนื่อยมากยอมรับว่าเหนื่อยมากแต่ลูกน้องก็สู้ไปกับเรานั่นแหละเราก็ไม่กดดันลูกน้องไงไม่ค่อยกดดันลูกน้องปล่อยเขาทำไปแต่ว่าเราจะคอยถามว่าได้หรือยังได้หรือยัง <laughs> ไม่กดดันนะคะแต่ต้องคอยถามว่าอาหารนี้ได้หรือยังได้หรือยัง
ก็อยู่ร้านนี้ก็โอเคค่ะ เจ้านายดีค่ะทั้งสองค่ะ ดีทุกอย่างค่ะ ก็แบบเรื่องการอาหารการกินก็ดีทุกอย่างค่ะ วันหยุดก็พาลูกน้องไปเที่ยวพักผ่อนค่ะ
อย่างน้อยตัวเขาก็ต้องเป็นมาก่อน ตัวลูกน้องก็ต้องเป็น ถ้าไม่เป็นเราก็จับฝึกจากคนเก่าเนี่ยค่อยๆสอนกันไป ค่อยๆสอนค่อยๆบอกกันไป เราจะมีทีมสอนให้ ถ้าคนมาที่ไม่เป็นน่ะเราก็จะสอน ก็เขารักในอาชีพของเขาไงคะก็ถึงไม่น่าบูดน่าบึ้งก็ต้องบอกว่าเวลาลูกค้ามาให้ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ อย่าไปหน้าบึ้งใส่ลูกค้านะคะ ไม่ดี
อาหารอร่อยไม่มีวันเบื่อ ลูกน้องรักเจ้านายไม่มีปัญหา ร้านนี้จริงหรือของเดิมแค่นี้ เจ๊ดาทั้งข้าวกล่องแบบที่ชอบ ทุกแนวอาหารตามสั่งนั้นมี
อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะ อันนี้ต้องถามลูกน้องดูว่าเขาปลื้มเราตรงไหน
ใจดีค่ะ อัธยาศัยดีค่ะ วันหยุดพักผ่อนก็พาไปเที่ยว กินค่ะ อาหารเครื่องดื่มบ้างนิดหน่อยค่ะ รักเจดานะคะ
ปีหนึ่งเราจะพาไปเที่ยวประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ ให้เขาได้พักผ่อนมั่ง ต้องรู้จักพระเดชพระคุณนะคะ ดุมั่งเล่นมั่ง จริงใจกับลูกน้องด้วย ไม่ใช่เห็นเขาว่าเป็นแบบลูกจ้างเราแล้วเราก็ไปโขกสับเขางั้นมันไม่ใช่ค่ะ นึกเสมอว่าไม่มีเขาไม่มีเรานะคะ
บริการส่งถึงที่ไม่มีพัก สั่งเลยรับเราติดใจต้องอย่างนี้ กินแล้วต้องกลับมาอีกแน่นอนรสชาติแบบนี้หากินที่อื่นยากเจ๊ดาส่งถึงที่ไม่ต้องรอ
ถ้าเกิดว่าอยากจะสั่งข้าวกล่องร้านเจ๊ดาอาหารตามสั่งนะคะ สั่งมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0657029488 ค่ะ add ไลน์เบอร์นี้เลยนะคะไลน์ตามเบอร์ที่อยู่สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ใจดีสดใสสะอาดบริการประทับใจใครก็รักเจ๊ดาใจดีเก่งทุกงานเลยลูกค้าปลื้มทุกคนเข้ามา มา ไม่ทุกจัง ที่ราชปลอดก็ตรงแอร์พอตะลึงขับลอง สิกาเจ๋งจริงใจดีปริมาณเยอะแค่พออิ่มไม่ต้องห่วง กินเพียงกับรายและทุกจัง ที่ราชปลอดก็ตรงแอร์พอตะลึง
เป็นอย่างไรบ้างครับความสดใสน่ารักของเจดาเราโอ้โหบริหารทีมงานแบบอย่างเข้าอกเข้าใจนะครับมีทั้งพระเดชพระคุณต่างๆทำให้ทีมงานรักลูกค้าปลื้มวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด Subscribe นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ที่เราต้องกลับมาอีกแน่นอนรสชาติแบบนี้หากินที่อื่นยาก เจ๊ดาส่งถึงที่ไม่ต้องรอเอาใจลูกค้าทุกความต้องการเจ๊ดาให้ยิ้มทั้งวันทำให้ดี อาหารอร่อยไม่มีวันเบื่อ ลูกน้องรักเจ้านาย